สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะมาแยกต้น ทองนพเก้านะคะ หรือว่าชะแมบทองนะคะ เป็นไม้ใบสีทองนะคะ มีสีเหลืองอ่อน จนถึงว่าเป็นสีทองถ้าอยู่กลางแดดตลอดทั้งวันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกนะคะ เพราะว่าอันนี้เขามีอยู่3ต้นนะคะ เราสามารถที่จะแยกออก เพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้ดีกว่า จะได้ไม่แย่งอาหารกันนะคะ นี่ โห รากเขา เต็มเลยดีนะว่ายังไม่ทะลุกระถาง สงสัยเขายังเพาะไม่ได้นานหรือเปล่าเนาะ ก็ไม่ทันจะได้ถามกันเลยนะคะ ก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะ เมื่อเช้าเขาเดินทางกลับแล้วนะคะ ก็ผ่านมา ทักทายกันนะคะ ก็ถามว่าแวะกินข้าวมาแล้วหรือยัง เขาบอกว่า กินมาแต่ที่ที่พัก ผ่านไปเมื่อสักประมาณ10 โมงนะคะ ก็มาทางเดิมนะคะ ก็แวะมาหามาคุยกัน ว่าได้ไหม เขาบอกว่าได้ เขาสั่งที่โรงหล่อพระเสรี อยู่ที่อำเภอบ้านโป่งนะคะ นี่ เขาถามบอกว่าลงปลูกหรือยัง บอกยังเลย ยังไม่มีเวลาจะได้ลงปลูกเลยพอดีเลยหมาโดนยาเบื่ออีกเมื่อเช้านะคะ บอกโอ้โห หมายิ่งเหลือน้อย หมามีแค่8ตัว โดนยาเบื่อ2รอบแล้ว วันก่อนก็ตายไปตัวหนึ่ง วันนี้ก็ไปอีกตัวหนึ่ง พอดีเลยวันนี้ ก็มีคนที่เคยมารังควานบ้านไร่วังพยอมเมื่อก่อนนี้ เขาย้อนกลับมาไม่รู้ว่าออกมาจาก คุกหรือเปล่า เพราะหายไปหลายปี ก็กลับมาวนเวียนอยู่หน้าบ้านอีก จะขอเข้ามาตีผึ้ง ก็เลยมาเช้านี้ก็เลยโทรไปบอกอบต. บอกว่าไม่ให้มา สร้างร้านค้าหน้าบ้านแล้ว ให้ไปหากินที่อื่น หาทำที่อื่นเอา ทำไม่งั้นก็จะต้อง ถ้าอบต.แก้ไขไม่ได้ก็จะต้องแจ้งตำรวจ ให้มาจัดการ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมอยู่คนเดียวจะออกไปส่งต้นไม้ทุกๆวัน บางทีเสาร์อาทิตย์ ถ้ามีคนสั่ง ก็ต้องออกไปส่ง คือทำให้เราลำบากใจกลางค่ำกลางคืนก็หมาโดนยาเบื่ออย่างนี้ไม่ใช่แล้ว คืออยู่ไม่เป็นสุขก็จะให้มาอยู่ทำไมล่ะคะ จริงไหมคะ ไม่ใช่ว่าจะขัดอาชีพคน แต่ถ้าคนไม่ดีก็ไม่สนับสนุนแล้วก็ไม่ให้อาศัยด้วยนะคะ ถ้าคนดีนี่จะให้อาศัยทำกินได้เลย ถ้าดีจริงแล้วก็ซื่อสัตย์ ก็จะดูไปสัก2 ปี 3 ปี ถ้าเป็นคนดีซื่อสัตย์จริงๆก็ เดี๋ยวจะแบ่งที่ให้ทำฟรีๆนะคะ แค่เลี้ยงตัวเองได้ ไม่ต้องไป ออกหารับจ้างแต่ต้องขยันนะคะ ไม่ใช่นั่งกินนอนกิน ให้ทำได้แต่ ให้มีสิทธิ์ทำกินได้ แต่ไม่มีสิทธิ์ขายได้นะคะ ใจดีเกินไปบางครั้งก็ เราเสียเองนะคะ พวกยกเขาในบ้าน ถึงบ้านไร่ของพยอมจะไม่ได้คนร่ำรวยอะไรนะคะ แต่ ถ้าของหายไปนี่ก็คือ มันไม่ดีอ่ะ มีความรู้สึกว่าไม่ดีนะคะ อันนี้เราก็ แต่งใบสักหน่อยนึงนะคะ ให้โปร่งข้างล่างขึ้นสักนิดนึงนะคะ อันนี้เราก็ จะใส่ดิน แยกใหม่นะคะ ให้ลงกระถาง เราก็จะได้ถึง3ต้นนะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นทองนพเก้าหรือว่าชะแมบทองนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ คนขึ้นบ้านใหม่มักจะ หามาปลูกกันนะคะ ต้นหนึ่งไม่ใช่ราคาถูกนะคะ ลองไป search ดูแล้วนะคะ ใน Shopee Lazada นะคะ ต้นละ500 ถึง 1,500นะคะ ต้นขนาดนี้ก็ประมาณ500 บาทนะคะ ก็ไป search ดูก็ขอบคุณนะคะ ที่อุตส่าห์นำมาจากแดนไกลเลยนะคะ แต่รถเขาดีมากเลยนะ ต้นไม้มาไม่ช้ำมีใบนี้ มีต้นนี้นะคะ จะใบไม่ค่อยสวยนิดนึงเริ่มมีตำหนินะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาแตกยอดใหม่ก็คงดี วันนี้ก็เลยมาเล่าเรื่อง ให้ฟังกับการชำแยกหน่อ แยกต้นของ ต้นทองนพเก้าหรือว่าชะแมบทองแยกเป็น3กระถางนะคะ ก็คือได้3ต้นนะคะ ในกระถางเดียวกันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ